เครื่องเรือยามาฮ่าเป็นสองจังหวะ ระบบไฟมันจะเป็นเหมือนรถ ยามาฮ่าหกร้อยแปดสิบอะไรประมาณนั้น อันนี้ฝาครอบ เครื่องเรือห้าแรง อันนี้มีปัญหาหนุ่มๆน้ำมันสกปรก เอามา modify คาบูใหม่ นี่เดี๋ยวลองติดเครื่องดูว่ามันจะเป็นยังไง เครื่องเรือยามาฮ่าสองจังหวะ ลอง ผมชกไม่ได้ต่อน้ำเดี๋ยวเครื่องพังแค่ทดสอบ โอเคได้